เดินได้ไปไหนได้อะไรได้ดีไปแรงครับผม
เดี๋ยวนี้ไปไหนได้แล้วเหรอ
ดีไปแรงไงคือว่าไปฟาร์มว่ามันแข็งแรงครับผม
อ๋อเขาเรียกว่าดีไปแลเหรอ
ครับผมดีไปแรงดีไปแรงครับผม
ดีไปแรง
ภาษาบ้านนอกครับผม
โอ้โหไปไหนบ้างเอาเดี๋ยวลองเล่าให้ฟังดิ
ก็เดินไปไม่ต้องใช้ไม้เท้าครับผมเดินไป 3-4 โลได้สบายมากเลย
อะไรเดินที่ 3-4 โลจริงๆเหรอซึ่งเมื่อก่อนเป็นยังไงเดินแล้ว
ผมเดินทุกวันครับผม
ไม่เมื่อก่อนเดินถึง 3-4 โลไหมหรือว่าเดินแค่รอบเตียงก็แย่แล้ว
เมื่อก่อนเดิน 3-4 โลต้องใช้ไม้เท้าครับผม
อ๋อก็คือเมื่อก่อนก็เดินแบบนี้คือเดิน 3-4 โลเหมือนกันแต่ใช้ไม้เท้าแต่งวดนี้เดิน
ครับผม ครับผม
3-4 โลเท่ากันแต่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าถูกต้องไหม
ครับ
แล้วแขนเป็นยังไงบ้างแขนอะ
แขนก็ยกขึ้นยกอะไรยกน้ำเบลอ่ะสบายมากเลย500
อุ้ย
600เนี่ย
ยกดัมเบลเหรอโอ้โห
ครับผมแต่ว่า
ฮะ
เวลาตักเวลาหยิบช้อนกินข้าว ยังไม่โอเคครับผม
ก็คือยังไม่สามารถหยิบช้อนกินข้าวได้คือยังควบคุมไม่ได้แต่ถ้ายก
ยัง หยิบได้แต่ว่ายังควบคุมยังไม่ค่อยได้นิ้วยังไม่ค่อยได้ครับผม
อ๋อแต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะไหมเอาพูดกันตรงๆเลย
ดีกว่าเดิมเยอะครับผม
เยอะขนาดไหนหมายถึงเมื่อก่อนมันเป็นยังไงมาเดี๋ยวลองเล่าเมื่อก่อนแขน
เมื่อก่อนว่ามันนิ้วเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยครับผม
แล้วตอนนี้เป็นยังไงนิ้วฮะ
มันก็เด็กได้อะไรได้แต่ว่า ไอ้นิ้วชี้เนี่ยยัง
มันยังคุมไม่ได้ นิ้วชี้มันเป็นยังไงนิ้วชี้มันเป็นไงเดี๋ยวเล่านิ้วชี้ต่อ
ครับผม นิ้วชี้มันคือมันยังไม่มาครับผม
อ๋อเฉพาะนิ้วเดียวเหรอ
ครับผม
เฉพาะนิ้วชี้นิ้วเดียวนิ้วโป้ได้ไหม
นิ้วเดียว
นิ้วโป้ได้
นิ้วโป้ได้เลยครับนิ้วโป้เนี่ยสบายมากครับ
แล้วนิ้วก้อยกับนิ้วกลางอ่ะ
นิ้วก้อยนิ้วกลางเนี่ยโอ้สุดยอดเลยกระดิกได้อะไรได้เนี่ยมันจะแข็งแรงนิ้วกลางไง
อ๋อแข็งแรง
นิ้วกลางแข็งแรงมากครับผม
แข็งแรงนิ้วกลางกับนิ้วโป้แต่นิ้วชี้เนี่ยมันยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังครับผม
ติดอยู่อย่างเดียวเป็นอัมพฤกษ์มากี่ปีแล้วเนี่ยถึงฟื้นฟูได้ขนาดเนี้ย
โอ้แม่
เอาพูดกันตรงๆเลยเอาวันที่จำวันที่ได้ไหมวันที่ที่แบบเราเจ็บปวดที่สุดในชีวิตเนี่ย
วันที่ 23 พฤศจิกายน
ปี
2562 ครับผม
มันเจ็บปวดมากเลยต้องจำวันที่นี้ได้ถูกต้องไหม
จำได้ครับผมจำได้ครับ
เดือนพฤศจิกายน 2562
62 ครับผม
62 63 64 65 66เฮ้ย3
ครับ
ปีกว่าแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้โห แล้วเรื่องการ
ติดยาคุณหมอเนี่ยปีที่แล้วเองเดือนพฤศจิกายนกัน
อ๋อที่มาเจอ
ที่แล้วเนี่ย
ที่เริ่มดื่มของคุณหมอเนี่ยนะเดือนพฤศจิกายนเหมือนกันแต่ตอนนี้ผิดกันเลยใช่ไหมคือวิถีชีวิตสภา
ผิดกันเลยครับผมผิด
พความเป็นอยู่ยกดัมเบลได้500
ครับผม
ครั้งไม่มีเหนื่อย
ได้ครับผม
เดินได้3 หรือ 5 กิโลนะ
ได้ 3-4 โลได้ครับผม
3-4 โลนะ โดยไม่ต้องใช้ไม้เท้า
ได้ครับผม ขวดนะอย่างน้อยต้อง6 ขวดขึ้นไป
คือคุณลุงยืนยันเลยว่าขวดหนึ่ง2 ขวดเนี่ย มันดีขึ้นแต่จะให้มันหายเหมือนกับคุณลุงนี่ไม่ได้เพราะคุณลุงดื่มมากี่ขวด
ครับผม
5-6 ขวดแล้วใช่ไหม
6 ขวด 10 ขวดแล้วครับผม
มันถึงจะชัดเจนเพราะฉะนั้นแหม
ใช่
เราติดกับโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมาทั้งชีวิตมันจะให้เป็นยาวิเศษหรือไงกินขวดหนึ่งมันหายแต่ไม่ใช่ยารักษาโรคนะคุณลุงยืนยันว่าให้ดื่มต่อเนื่องไปก่อนถูกต้องไหม
ใช่ ให้ดื่มต่อเนื่องครับผม
ขั้นต่ำกี่ขวดนะ
6 ขวดขึ้นไปครับ
มันชื่นใจจริงๆเลยเพราะฉะนั้น
ครับผม
นี่แหละค่ะคือเหตุผลว่าทำไมคุณลุงบอกว่ามันดีขึ้นมันค่อยๆดีขึ้นแต่มันจะเห็นผลชัดเจนที่สุดสำหรับตัวคุณลุงนะไม่ใช่คนอื่นนะ
ครับครับผม
กี่ขวดกี่ขวดย้ำนี่แหละมันชื่นใจตรงนี้แหละนะคะคุณลุงนะคะ
6 ขวดขึ้นไปครับ ครับผม
ก็ขอขอบพระคุณคุณลุงมากขอให้คุณลุงปลอดภัยไร้โรคโชคดีแล้วก็คนที่โทรไปก็ใช้วิจารณญาณในการที่เราจะช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไว้ว่า
ครับผม ครับผม
Facebook ทุกๆคนนะก็มีเบอร์โทรศัพท์เขาก็เห็นว่าคนนี้เคยคุยกับคุณหมอเคยคุยกับอาจารย์อุบล
ผมหาผมนะแล้วผมล็อกให้
ก็โทรมาหานะคะก็ฝากไว้สำหรับคนที่แบบโทรไปอ่ะนะคะก็เข้าใจคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเหมือนกันด้วยเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะมีก็ช่วยเหลือเกื้อกูลไปบ้างก็มีเท่าที่ฟังนะมีหลายคนก็โทรไปแล้วเขาก็สั่งยาคุณหมอส่งให้เขาก็มีนะคะก็มีหลายรายเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการคุยโทรศัพท์กับหลายๆคนที่เป็นโรคเดียวกันเราก็มีโอกาสให้กำลังใจเขาได้ก็ให้กำลังใจแต่เราก็อย่าไปเอาทุกข์ของเขามาใส่ตัวเราเพราะเราก็ทุกข์อยู่แล้วโอเคไหม
ครับ ผมบอกว่าให้ทำใจ
อืม
ผมบอกให้ทำใจไว้ทำใจให้เปิดไฟเปิดใจให้ฟ้างๆไม่ต้องไปคิดมาก
อืม อืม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  อืมใช่ใช่เพราะคนเรามันมีความแตกต่างกันเนาะใช่ไหมขนาดคุณลุงกว่าจะดื่มสมุนไพรได้ก็แอบแล้วแอบอีกทนทั้งลูกชายลูกสะใภ้แต่ก็สู้มาได้
ครับผม ไม่ต้องไปคิดมากเลย ครับผม ครับผม โอ้ผมทนผมบอกว่าผมทนทุกอย่างอ่ะคนโลกข้างๆเนี่ยผมทนทุกอย่างขนาดลูกอ่ะว่าแล้วว่าเอกผมมาบอกเขาฟังแล้วนะ โอ้ต้องทำใจครับผม
เนาะเรานี่แหละเป็นหมอที่ดีที่สุดของตัวเองดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราจะรับรู้ว่ามันดีหรือไม่แต่คุณลุงชัดเจนดี
ต้องทำใจครับ ครับผม
แต่ต้องมากกว่า6 ขวดสำหรับตัวคุณลุงที่เป็นอัมพฤกษ์มา3 ปีนะคะปลอดภัยไร้โรคโชคดีค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม